ค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ในช่างใหญ่ก็จะกลับแล้ว หรือช่างตั้มก็มาส่งนะคะ ค่ะ มาส่งช่างตั้มพอลลี่นะคะ ก็มาส่ง แล้วก็น่าจะไปเยี่ยมคุณยายอุ่นนะคะ เห็นว่ามีแนวโน้มว่าจะไปเยี่ยมคุณยายอุ่นด้วยนะคะ เอาโกโก้ไปฝากนะคะ ค่ะ นี่ ขากล้องก็ไม่มี
เนาะ
ทำไมเราไม่ตกเนาะ
โอ้ยจำปาดงฝนตกทำไมบ้านเราไม่ตก
นั่นแหละ
ตรงใส่หักมันค่อยนี้
ทำไมไม่ให้ลุงป้าหาบเอาฝนมาด้วย
เออ
เผื่อหัวมันจะใหญ่ขึ้น
บ้านเรามันก็ปอกแป๊กอยู่ในป่าในมันน่ะนะ
3 เม็ดนี่นะ ไม่เปียกย้อน
3 เมตรปอกแป๊กแล้วก็แล้วเลย
ใช่
ดินเพิ่มไม่ไล่
เนาะดินทำไม่ลาย
พอดีดินลายซื่อ
เฮ้ย มาเลยนะ เฮ้ย ผู้บ่าวหล่อ เก่งใช่วะ
ๆครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ สาวปานมาจากไหนคือไม่กระเป๋า
ใช้นี่
เข้ามาจากข้างดินหมอบ้าน
<laughs>
ใช่แล้วเราบอก
จ่ายนี่ต้องกส
ปีนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้จ่ายจักบาทถูก
มีหลาย
นี่ตอนนี้อีกไปยืมมาอีก
บอก
ไปยืมมาตืมอีก
ไปยืมหนี้มาใช้หนี้
มันไม่พอจ้ะ โอ้ย ก็เห็นแล้ว
มีใครปล่อยเงินไหมคะปีนี้
นั่นแล้ว ยามจะได้
น่าจะ
ของเขาประชันจังนี่
<laughs> โอ้
มีผู้ใดปล่อยเงิน
ยามได้แรกเลยของเขาไม่พอไม่พอบ่
บ้านเฮา มันมีผู้ใดปล่อยเงินดอก
บ่ปานบ้านเราบ่มีไผบ้านตัวเงินดอกว่าเป็นไทยนี่
ฮะ บ่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
โอ้บ่มีแล้ว
ขุดหัวมันก็ไม่พอ
ไปถามมึงเจ้าภาพบ่ โทรไปถาม มันอีกบ่
โทรไปถามมึงโทรถามต่างประเทศแล้วยืมกับอีต่างประเทศดูสิ
เนี่ยมาเว้าขวัญนี่เนาะ เออ นะครับก็ครึ้มอยู่เนาะ
มาถึงเทศกาลช่วงเดือนพวกนี้เราก็จะน่ายุ่งยุ่งนิดนึงนะคะ
นี่นะครับ ลุงกับป้าก็จะกลับแล้วนะครับตอนนี้เนาะ จะกลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับพี่เนาะ ก็
ก็ไม่ได้ยินใช่ไหม
อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับตอนนี้เนาะ ครึ้มเปิดมือนะครับจะมาตกนะ
กลับแล้วนะคะ
ก็
ไอตอนไปเห็นโหมันค่อยแล้วปลาโหมันหรือไซติ้งมันว่าคือเหรอ โห ใส่ปุ๋ยพะแล้วก็โหง่ายแท้ ไม่ใช่กินปุ๋ยค่อยบ่ ปลูกไก่ค่อย
พี่แมนมีแมนปุ๋ยเจ้าบ่ไหลลงไปหา
ตัวปลาย
เพราะว่าขี้ดินค่อยสูงค่อยใส่ปุ๋ยของเขาไม่ได้ใส่ทำไมหัวใหญ่กว่าค่อย
ง่ายจะมีบอกอยู่
โหเท่านี้แหละเท่านี้แหละนี่
โอ้
แม่มาตอนไปเห็นแล้วไส้ติ่งหัวมันบอกเขาว่าอย่างนี้เลย ใส่ปุ๋ยเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ยเพราะว่าใส่แล้วฝนมาแบบถล่มทลายเลยนะตอนนั้นนะ
ฝนมามันก็ไหลไปหมดแล้วเนาะ
มันไหลไปหมดเลย
คนที่อยู่ข้างล่างนี่แล้วได้
นั่นแหละทั้งลงห้วยปุงทั้งอะไรอ่ะไปแล้ว มาพ่นคือว่าล่างรถแบบนี้ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ นี่
กลับแล้วกลับจำปาดงจำปาดงฝนตกเนาะปานเนาะ
จ้าแต่เราไม่ตก
ไม่ของเราหนักหึมแต่ว่าพอ
ครึ้มอยู่แต่ไม่ตก
ตกปลอกปอกแป๊ก
แต่ว่าตกแรงเนาะจำปาดงมันบอก
แรงจนน้ำหลากขัง
แรงจนน้ำอ่าง
โอ
นั่นแหละถ้าเราได้ปลูกมันเลยเนาะได้ทำโน่นทำนี่
้ ตอนนั้นเขาปลูกมันเนี่ยมั้งอยู่นู่นเนาะ
นั่นแหละ ปลูกไว้ละ
เราก็จะน่าจะไปนู่น
อุ้ยชูมาแต่ใช้อีเป๊กูห้องหาตั้งแต่เช้า
อาจจะเข้าไปบ้าน
<laughs> เขาไปหายายอุ่นหรือเปล่า
เป๊ก็ไปหายุ่น
ก็ ไปธุระมาได้ทีพี่น้องในวันนี้เนาะ
อืม
ธุระมาในที
ฝากไป เออป่ะ ไปหายายอุ่นต่อนี่ค่ะลุงป้าก็แวะเยี่ยมยายอุ่นนะคะ ค่ะแวะเยี่ยมยายอุ่นเนาะ FC นี่ยาชีกลับวันนี้เลยเหรอ
ไปเบิ่งอาชีพว่านะเด้อ ค่อยละเมื่อนั่นน่ะมันดีมันเข่านะ
นี่ แกงจำปายาชีกลับวันนี้เลยบ่ โอเคกลับพร้อมลุงเลยนะพร้อมป้าเดินทางปลอดภัยค่ะนี่
เล่นอยู่กับอิงนะ
นี่ก็มาหาเบ๊ะนะคะพอรู้ว่าเบ๊ะจะกลับจำปาดงแล้วนะคะ ค่ะ เอากอดเบ๊ะก่อน ไปกอดเบ๊ะก่อนไปของพ่อ นี่ เออจะละกินน้ำ โอ้โหเอากระเป๋ามาส่งเบ๊ะด้วย <laughs>
เดี๋ยวไปก็กลับมา
นี่ อาชีโบกมือบายบายหน่อย <laughs> ไม่มีมือบายบายโอ้ย ไปกลับเหมือนสายฟ้าแลบเลยนะ
กลับจำปาดงกับแม่เลยบอก
อืม
ไปส่งของเฉยๆ โอ้ไม่ไปอยู่
ให้ลุงป้าแวะเยี่ยมยายอุ่นนะคะเราก็ไม่เข้าไปถ่ายเนาะ FC นะคะค่ะให้เป็นการส่วนตัวนี่ ยาชีก็เตรียมกลับแล้ว ยายกองนะ อยู่ด้วยนะคะเป็นห่วงนะยายอุ่นก็ไม่สบายนะคะ FC เนาะ ค่ะ นี่บ่าวนกก็จะเอามะขามหวานมาให้ลุงให้ป้านะคะลุงช่างกับป้าสวนผัก นี่บ่าวนกนะคะรอให้นะคะนายช่าง ป้าก็จะไปแล้วบ๊ายบายยายกองแล้วไปนะคะเฮงๆบ๊ายบายว่าโชคดีว่านี่ ไปแล้วนะคะ
แล้ว
เฮ้ยเนาะมาเร็วไปเร็วเนาะยายกองเนาะ
เออ
น่าจะอยู่นานๆ
มาเร็วไปเร็วแล้วเขาได้รถ <laughs> เอาเขาจะไป
น่าจะอยู่นานๆอยู่กกอกนานๆหน่อย
เรายังมาอยู่นานๆเออ
อ่ะเราก็จะไปกินตำหัวจิ้งคือต่อ
ยาว เรามาอยู่พี่
<coughs> แวะทักทายหา
เรามาเด้อเรามาอยู่พี่เด้อ
เพื่อนบ้านนะ
เรามาอยู่พี่เด้อ
ทักทายเพื่อนบ้าน <coughs> ที่กกอกนะ
นานๆเด้อ
นี่
ลูกก็มาเบิ่งอีวันก็มันมือ มันวานอยู่หั่นล่ะบอก
มือแล้ววะ
มันมีมือเนี่ยบอกเด้อปานเด้อ
เออ คอยยาง จอด ขึ้นตะเวิน
เวิร์นบ่
ระเบิกชื่อ
พ่นเบิ่งนะ
ผ่อนเบาะมือกันเด้อ เบาะแม่อีเวิร์น แวะมากินตำตะไคร้นะคะ ยายแยงกับยายแย้มนะ
มาค่ะแซ่บ
ใครเป็นคนตำเนี่ยแซ่บจังเลย ไป
แซ่บ
ตำตะไคร้
ใส่ปลาร้าตอน
<coughs> ถ้าลุงอยู่เนี่ย ฉีกกินฉีกกินแล้วเนี่ย
แล้วลุงพัดไม่เอิญสิล่ะ
นะมันเพิ่นว่าจะมาขาม
แม่นอยู่
มันไกล
แม่เอิญ เห็นอะไรลุงมาจะชี้เพิ่งนะประเดี๋ยว
มันไกล เอาละ ฉีกเลยนะ
แม่ไปแต่ก็เอาเขาต่ำไปแล้วชี้แต่ตอนประเดะ
แม่
เขา
ข้าวไม่ได้หลง
ละมัก ไปแล้วการ์ตูน
เลี้ยงอะไร
น้องพลอยเพื่อนๆมากินก๋วยเตี๋ยว หาหมดเลยเหรอ เก่งจัง นาเดียหมดไหม
หมด
หมด ยายไหมแล้วหมดไหม
หมดไหม
โอ้ แสดงว่าก๋วยเตี๋ยว รสชาติอร่อยมากเลยร้านนี้นะ อร่อยจริงๆกินแล้วกินอีกกินทุกวันยังได้เลย ร้านแม่แต๊นะคะเนี่ย ว้ายเผ็ด โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ